สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขายังไม่อยากลงเอยกับใครค่ะ และอยากปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเนี่ยมันตีออกมาได้ประมาณสองเคสว่า หนึ่งคือมันมีคนเก่าๆมาวอแวร์กับเขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์ที่เขามีมาก่อนด้วย หรือไม่ก็คือเขามองเห็นเราเป็นแค่พี่น้องไม่ได้คิดเกินเลยไปมากกว่านั้น แล้วเขาก็ยังอยากติดต่อคุณไปเรื่อยๆในอนาคต ซึ่งสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือ เขาจะค่อนข้างแสดงความรู้สึกของเขาอย่างชัดเจนมากขึ้นว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีๆกับคุณแบบนั้น แต่เขายังคุยดีนะคะ ไม่ใช่จะคุยห้วนๆพยายามจะตัดคุณออกไปเลย ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้โหดร้ายไปซะทีเดียวนะคะ มันจะมีการตกลงอย่างลงตัวระหว่างคุณและเขา และพวกคุณทั้งคู่ก็จะแฮปปี้กับผลลัพธ์ในตอนจบด้วยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คือเขายังอยากตาแลแต่แต่อยู่ค่ะ เขายังอยากคุยกับคนนู้นที คนนี้ที มีคนมอบความรักให้เขาเยอะมาก แต่เขาก็ไม่เอาคนไหนสักคน แต่เขาก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์ที่มีมาทุกความสัมพันธ์ จะกักทุกคนรวมถึงคุณไว้ก่อน แล้วยังไม่ปล่อยไปง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็จะงี่เง่าแบบนี้ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่า ในอนาคตคุณจะหาความสบายใจให้ตัวเองได้ ในความไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และไม่ได้เครียดเรื่องความรักอีกต่อไป คุณจะไปโฟกัสกับ part อื่นๆในชีวิตแทน และคุณจะทำมันได้ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์มีการได้รับรู้ข่าวของบุคคลที่สามในความสัมพันธ์นี้ที่มันจะทำให้คุณเครียดด้วย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในวิดีโอนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ